สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนท่าออกกำลังกายที่เล่นแล้วได้ปีกด้านหลังที่ดูกว้างแล้วก็ได้หลังด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ได้ ได้แล็บนั่นแหละครับ อืม latissimus dorsi นั่นเองนะครับผมก็คือการเล่น พลูอัพ นั่นเอง การเล่น พลูอัพ นี่ก็ได้กล้ามเนื้ออกด้านบนด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับผม วิธีการเล่นนะ เราก็จะจับบาร์ให้ห่างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย อ่า ดูดูสองข้างให้มัน balance กันนะครับ แล้วก็หลังล็อกสะบักนะครับ โหนก็ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับ จังหวะการเตรียมหายใจเข้านะครับผม แล้วก็ล็อกหน้าท้องไว้ด้วย จังหวะการเตรียมหายใจเข้านะครับ จังหวะการดึงหายใจออกนะครับผม พร้อมกับ ดันหน้าอกไปให้ถึงบาร์เลยนะครับ แล้วก็ยกขาขึ้นด้วยนะครับ อ่า ต้านห้าวิ อ่า โดนมาก ประมาณนี้ทุกคน นะมันก็จะได้หลังประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ดู ไม่ได้เบ่งกล้ามเนื้อหลังนะ